สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกการรับชมนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอมนฤมลชาแนลเด้อพี่น้องนะคะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เนาะนะคะ เป็นเวลาบ่าย 2:30แต่เป็นเวลากินข้าวเที่ยงของเรา <laughs> เพราะว่าเรากินข้าวสวยแน่จะ ผิดเนาะพี่น้องนะคะ เป็นวันพักผ่อนเนาะให้หอมก็พาหลานตื่นสวยแน่ละเพราะว่าเราอยากให้เราได้พักผ่อนพี่น้องอยากให้เราได้พักผ่อนเนาะก็เลยกินข้าวตอนเกือบ9 โมงเนาะนะคะ เกือบ9 โมงก็เลยมาหิวตอนบ่าย 2กว่าเมื่อกี้ก็กินกาแฟไปเนาะนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมย้อนหลังหรือว่า อยู่หน้าไลฟ์หรือว่าพี่น้องลมบนและก็พลังญาติทุกท่านแล้วก็พี่น้องในช่องเด้อนะคะ วันนี้เราก็จะกินไปคุยไปเนาะนะคะ บ่อิ่มพี่น้องโคกหนึ่งบ่อิ่มให้หลานไปหาอีกโคกหนึ่งเนาะนะคะบ่แม่นหยังดอกบ่มีนางแบบเลย <laughs> เอานางแบบมาไว้เนาะนะคะ เพื่ออย่างที่เพื่อสิเอามาให้เป็นแบบ ในการไลฟ์สดนำของก็จะคอยกินกินไปเนาะพี่น้องนะคะ ก็ให้หลานไปซื้ออีกโคกหนึ่งเนาะย่านแล้วบ่อิ่มเนาะนะคะ ก็เลยว่าเอาไปซื้อมาอีกหนึ่งครกเหมือนเดิมเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เพิ่นก็สิบ่กินหลายดอก แต่ว่ายายก็อยากให้เพิ่นกินอิ่มเนาะเพิ่นบ่ได้ไปซื้อขนมนะคะให้เพิ่นกินแบบ จังซี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินขนมเนาะเพิ่นกินกินเลยลูกกินเลย เราก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องนะคะ คุยไปเรื่อยๆเนาะนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า วันหยุดวันนี้เป็นวันหยุดเนาะนะคะวันหยุด
กินเสร็จแล้วจะได้ไปเล่นกับน้ำฝนเพราะน้ำฝนตื่นเพิ่งตื่นเมื่อกี้
คนอยู่กับใครอะลูก
อยู่กับยายดา
เหรอ ว้าย ไม่ได้บ้านเลย อ้าว
กินก่อน
กินก่อนอ่ะข้ากินอยู่เนาะ ตอบคำถามมาได้ข้ากินอยู่พี่น้อง ไปกินไปเลยมันแซ่บอันไหนก็เอาออกมา อันนี้ของแม่ก็ได้เออหนูก็กินอันนั้นไปคนละครกไปเลยเนาะ ตำข้าวปุ้นไหมพี่น้อง ตำข้าวปุ้นยั่วๆเด้อจ้าตำข้าวปุ้นยั่วๆเอ๊ะทำไม หมุนติ้วๆเลยคืออะไร สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเด้อพี่น้องคนไหนเข้ามารับชมกับฝากกดไลค์กด Subscribe นำเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม มืดหรือเปล่าเนาะฝนตกนะคะ วันนี้มืดหน่อยเนาะนะคะ ฝนตกเนาะนะคะ ฝนตกเนาะพี่น้อง
ฝนตกใหญ่ แต่เมื่อตอนเช้า
มืดตั้งแต่เช้า พอทักก็ไม่ปิดสักทีตั้งแต่เมื่อเช้า มันมืดแล้วฝนก็ตกทั้งวันเนาะ วันเล่นบอลมือพี่น้อง เอาพัดลมนี่แหละเป็นหลัก เนาะ แต่ว่า ก็จะมีไก่ย่าง มีหมู แล้วก็มี ฮอทดอกมาฝากพี่น้อง เอิญพี่น้องมากินข้าวน้ำกันกันเด้อนะคะ ข้าวหอมอาจจะเป็นข้าวต้มเนาะในมื้อแรกอาจจะต้มข้าวเนาะ เรียกพลังเงียบมาซอยในเด้อหรือว่าพี่น้องในช่องขอขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ มาชมนะคะ มาชมน้ำกันว่า วันหยุดเขาสิกินหยังแน่เนาะเขาสิใช้ชีวิตประจำวันจังไดแน่ อาจจะเป็น ข้าวปุ้น พี่น้องเนาะ โอ้ยคุณน่ะ ก็แซ่บแล้วเนาะข้าวปุ้นเนี่ย มีทั้งข้าวปุ้นมีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีทั้งไก่ย่าง แล้วก็มี หลากหลายเนาะนะคะหลากหลายนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะน้องแซ่บไหมน้อง แซ่บไหมคะแซ่บไหม